สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2567 นะครับ เอาแรกไปดูกันที่ราคาทองคำนะครับราคาทองคำก็ปิดลบวันนี้ตามที่ทางตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับที่ถูกเทขายอย่างหนัก อันเนื่องมาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ อย่างไรก็ดีนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยคาดว่าการปรับตัวลงของราคาทองคำจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่า ราคาทองคำจะดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้นะครับเมื่อพิจารณาจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในเดือนกันยายน ถัดมานะครับก็ราคาน้ำมันดิบ WTI ปิดลบวันนี้นะครับเนื่องจากนักลงทุนยังคงหลีกเลี่ยงการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ อย่างไรก็ดีนะครับราคาน้ำมันเนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากการที่คาดการณ์ว่าสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลาง อาจลุกลามเป็นวงกว้างหลังมีรายงานว่าอิหร่าน จะทำการตอบโต้อิสราเอลสืบเนื่องจากเหตุการณ์ลอบสังหารผู้นำกลุ่มฮามาสในกรุงเตหะรานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ครับโอเค ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์นะครับปิดร่วงลงกว่า 2% นะครับ ทั้งดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 นะครับร่วงลงในวันเดียวรุนแรงที่สุดนะตั้งแต่เดือนกันยายนปี 65 ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ หลังจากที่สหรัฐนะครับเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ต่ำกว่าคาด และอัตราการว่างงานที่พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ 3 ปี นักลงทุนนะครับยังมองว่าความอ่อนแอของเศรษฐกิจสหรัฐนะเกิดจากการที่เฟดนะครับปรับลดอัตราดอกเบี้ยช้าเกินไป โดยล่าช้ากว่าธนาคารกลางยุโรปและอังกฤษนะครับที่ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปก่อนหน้านี้ขณะที่เฟดนะครับยังคงตรึกอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25 ถึง 5.5% เป็นระดับสูงสุดในรอบ 23 ปีเลยนะครับ ถัดมานะครับข่าวตามตารางวันนี้มีเพียงแค่ออสเตรเลียนะครับที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยคาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 4.35% นะครับช่วง 11:30 น.นะครับ ใครที่เทรดสกุลเงินออสเตรเลียนะครับในเวลาดังกล่าวก็ขอระมัดระวังในความผันผวนไว้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูเรื่องของเทคนิคกันนะครับราคาทองคำก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคา rebound ขึ้นมานะครับทดสอบบริเวณ supply 2,418 จนถึงประมาณ 2,430 ซึ่งโซนนี้นะครับถ้าเกิดว่า ราคาเนี่ยสามารถทำลายโซนนี้ขึ้นไปได้นะครับมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโซนนี้ยังไม่ถูกทำลายนะครับมีโอกาสที่ราคาจะย่อลงมาก่อนที่บริเวณ 2,392 จนถึงประมาณ 383 นะครับนี่ก็จะเป็นโซนแนวรับที่เราจะใช้ในการเทรดฝั่ง buy ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะยืนในบริเวณจุดนี้ได้หรือว่ามีการกลับตัวของแท่งเทียนนะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมัน WTI นะครับก็จะเห็นว่าราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณ 73.85 จนถึง 74.39 นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ราคากำลังย่อทดสอบแนวรับซึ่ง แนวรับเนี่ยที่ให้ไว้จะอยู่บริเวณประมาณ 72.7 นะจนถึงประมาณ 72.2 นะครับก็ถ้าเกิดว่าราคาลงมาโซนบริเวณแถวๆนี้สามารถที่จะเข้าเทรดฝั่ง buy ได้นะขึ้นไปหาแนวต้าน 75.5 จนถึงประมาณ 76.16 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่มีการกลับตัวในโซนนี้เลยนะครับเราก็ไม่ควรที่จะเข้าเทรดฝั่ง buy นะครับเราเพราะว่าราคาเนี่ยอาจจะลงต่อได้นะครับอาจจะลงต่อได้ ไปถึงแนวรับถัดไปที่บริเวณ 70.03 หรือถึงประมาณ 68.35 ซึ่งเป็นแนวรับล่างสุดเลยนะครับล่างสุดเลย ก็จะเป็น2แนวนะสำหรับแนวรับถัดไปครับ ส่วนดัชนี Dowjones นะครับเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยหลุดแนว trend line หลักเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มีโอกาสที่ราคาจะร่วงลงต่อได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคา rebound นะครับกลับไปยืนเหนือ trend line ได้และ พุ่งขึ้นนะครับทำลาย supply zone บริเวณ 39,572 ขึ้นไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 40,108 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้นะครับก็จะมี2แนวต้านด้วยการที่เราจะใช้จังหวะนี้ในการเทขายก็คือช่วง 39,407 นะครับจนถึง 39,572 นี่จะเป็นโซนแรกที่เราจะใช้ในการเทขายนะครับ โซนถัดไปจะอยู่ที่ 39,751 จนถึง 39,888 นะครับ ก็จะเป็น2โซนที่รอการทดสอบถ้าเกิดว่าราคาไม่ผ่านเราสามารถ action ฝั่ง sell ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ